วัดอะไร ที่รัชกาลที่สี่ทรงสร้างเพื่ออุทิศพระราชกุศลแด่ พระภรรยาเจ้า ภาพ วัดโสมนัสราชวรวิหาร ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พศ สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดถึงสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ทรงมีพระราชดำริให้สร้างวัดสองแห่งเพื่อเฉลิมพระเกียรติและอุทิศพระราชกุศลแด่ พระภรรยาเจ้าสองพระองค์ของพระองค์ที่สวรรคต พระภรรยาเจ้าสองพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี พระบรมราชเทวี สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี พระบรมราชเทวี พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า พระอัครมเหสีพระองค์แรกในรัชกาล เป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าลัคนานุคุณกับเจ้าจอมมารดางิ้วและเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชนัดดาเพียงพระองค์เดียวในรัชกาลที่สามที่ดำรงพระอิสริยยศเป็น พระเจ้าหลานเธอ สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสองพันสี่ร้อยสี่ เป็นพระมเหสีพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระธิดาในสมเด็จพระบรมราชมาตามไหกาเธอ กรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ พระราชโอรสในรัชกาลที่สาม กับหม่อมน้อยและเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในรัชกาลที่หก เป็นพระอัยยิกา ย่า ในรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ด เป็นพระปัยยิกา ย่าทวด ในรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้า วัดเพื่ออุทิศพระราชทานสองแห่ง วัดโสมนัสวิหาร รัชกาลที่สี่โปรดให้ขุดคลองผดุงกรุงเกษมตั้งแต่วัดเทวราชกุญชรไปยังวัดแก้วฟ้า เพื่อเป็นคูพระนครชั้นนอกแล้วโปรดให้สร้าง วัดโสมนัสวิหาร ขึ้นในพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ และพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบหก วัดแห่งนี้เป็นวัดหลวงและเป็นวัดธรรมยุตแห่งแรกที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างขึ้นวัตถุประสงค์การสร้างวัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติและอุทิศพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี พระบรมราชเทวีพระราชทานนามว่าวัดโสมนัสวิหาร นอกจากนี้รัชกาลที่สี่มีพระราชดำริว่าสมัยกรุงศรีอยุธยามีการสร้างวัดตามคูพระนคร สมเด็จพระเจ้าบรมโกศทรงสร้างวัดกุฎีดาว บ้างว่าทรงบูรณะริมคูเมืองตรงข้ามวัดสมนโกศของพระมเหสี พระองค์จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้าง วัดมกุฏกษัตริยาราม คู่กับวัดโสมนัสวิหาร ณ ริมคลองผดุงกรุงเกษมทางเหนือการก่อสร้างเสร็จพอ สศาลา สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระราชทานนามว่าวัดมกุฏกษัตริยาราม วัดปทุมวนาราม เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด รัชกาลที่สี่โปรดให้ทางฝั่งตะวันตกของสวนนอก สวนสปทุมซึ่งเป็นที่นาหลวงเป็นที่ลุ่มมีน้ำท่วมขังตลอดทั้งปี ขุดเป็นสนามและปลูกบัวหลายสาย พระราชทานชื่อว่า วัดปทุมวนาราม เพื่อเฉลิมพระเกียรติและอุทิศพระราชกุศลพระราชทานแก่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี แต่ประชาชนทั่วไปนิยมเรียกวัดสปทุม หรือวัดสระ ทั้งทรงนิมนต์พระสงฆ์ฝ่ายธรรมยุติกนิกายจากวัดบวรนิเวศวิหารมาครองวัด และได้อัญเชิญพระเสริม พระแสนและพระใสจากเมืองเวียงจันทน์มาประดิษฐานไว้ณพระอุโบสถและพระวิหารของวัด ปัจจุบันวัดทั้งสองแห่งที่สร้างอุทิศพระราชกุศลแด่ พระภรรยาเจ้า ทั้งสองพระองค์มีฐานะเป็นวัดหลวงสำคัญของไทย